ตำหมักตองหรือว่า ตำกระท้อน หยา หอมผักกระแยงหุยหุยอยู่ หยา
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวป่วงจะพาพี่น้องมาตำบักต้องตำบักต้องแล้งนะพี่น้อง <laughs> อันดับแรกเราจะมาตำบักพริกให้หัวแตกหัวแตนอีกเช่นเคย เติมผงนัวของเราลงไปเยอะๆอีกเหมือนเดิม ตามด้วยบักต้องที่เฮายำจนหัวแตกหัวแตนลงไปนะพี่น้องนะ ตามด้วยผักขะแยงตำบักตองนี่ใส่ผักขะแยงนี่หอมมากเลยนะพี่น้องนะ ช่วงนี้ผักขะแยงก็จะเหลือจากการกินตำบักถั่ววันนั้นก็เลยเอามาใส่บักตองแล้งนะพี่น้องนะ ยวกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งให้ผักขะแยงหัวแตกหัวแตนให้บักตองกับผักขะแยงปนกันนะพี่น้อง ตามด้วยโรคไตของเราน้ำปลาแดกอันแสนนัว เพิ่มเบาหวานไปอีกเยอะๆเลยนะพี่น้องนะ เพิ่มจนบ่าวยัดด่าหัวเลยแหละ <laughs> ตามไปด้วยโรคไตอีกพี่น้อง ไตเน้นๆเลยจ้า เป็นไงกระปูของเรานี่ก็จะเป็นกระปูพันปีนะคะพี่น้องไปซื้อมาจากตลาดข้างในก็จะกวงหมดแล้วกินนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่น้อง เตะดังถึงๆเลยแหละ พอเราใส่กระปูเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะมายวกของเฮาต่อนะพี่น้อง ยวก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  ยวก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 จะเคยฟังอยู่บ่พี่น้องเพลงอันนี้นะ เพลงผู้ไทยมั้งเออเขาลองแบบนี้เด้อพี่น้อง ยวกต่อไปให้น้ำลายแตกน้ำลายแตนกันไปเลย ต่อมาเราก็จะมาทำการซิมรสชาตินะพี่น้อง ซิมดูซิจะเป็นยังไง โอ้ย แซ่บตาสวดไปเลยแหละพี่น้อง ผงนัวเบาหวาน โรคไตครบ
Nope.
<laughs> เติมกุ้งแห้งอีกนิดหน่อยพี่น้องเป็นอันแซ่บเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็แซ่บเลียสากไปเลยสิจ้า ไม่อยากจะพูด โซไปหนึ่งเกริบ
Nope.
อ่า <laughs> มาจ้ะ ถึงขั้นตอนการเทลงถ้วยลงชามแล้วบัดนี้พี่น้อง เป็นยังไงสีสันน่ารับประทานมากเลย น้ำลายแตก โหยกุ้งแห้งไปอีกนิดหน่อย ไปจ้ะพี่น้องไปสวบกันเลย
ยั่วๆจ้า ตำหมักตองหรือว่า ตำกระท้อน เดี๋ยวบอกเว่าหลายใหญ่ห่างครับพี่น้อง ยัก ครับ กระปูกระปู อืมเท่าไหร่
กินอองมันเลยเหรอ
อืมของแท้ หอมผักกระแยงหุยหุยอยู่ ยัด
อื
อืม
ม
อืม
ไป
อีเกลือเหมาะขนาด ว้าว